อ่ะอีกหนึ่งงานครับท่านผู้ชมครับอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะเล่าข่าวกันเช้าวันนี้นะฮะคือกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาจัดงานนี้ มหกรรมพลังคนพชอครั้งที่สองนะฮะมอบรางวัลเชิดชูเกียรติพชอพชข ที่มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับพื้นที่ โดยกระทรวงสาธารณสุขนะฮะก็อย่างที่บอกว่าจัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับพื้นที่สู่การเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตวิถีใหม่นะครับ และมอบรางวัลเชิดชูเกียรติแก่พชอพชขที่มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับพื้นที่ทั้งหมด สิบสาม รางวัลที่โรงแรมอัศวินแกรนด์คอนเวนชั่นกรุงเทพนะครับซึ่งก็มีนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานเปิดงานพร้อมด้วยนายแพทย์ณรงค์อภิกุลวณิชรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขนายสมคิดจันทมฤกรองปลัดกระทรวงมหาดไทยผู้บริหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งงานนี้นะฮะท่านผู้ชมจัดขึ้นเพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานของพชอทั่วประเทศรวมถึงพชขในพื้นที่กรุงเทพมหานครและอย่างที่บอกนะฮะมีมอบรางวัลเชิดชูเกียรติให้แก่พชอพชขที่ประสบผลสำเร็จในการดูแลสุขภาพแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนในพื้นที่ทั้งหมด สิบสาม รางวัลด้วยกันนะฮะฟังเสียงสัมภาษณ์กันหน่อยครับ
วิธีการทำงานของพชอก็คือว่าทางพชอหรือที่เป็นคณะกรรมการเนี่ยก็จะตั้ง โจทย์คำถามปัญหาของพื้นที่ของชุมชนของตัวเอง แล้วก็ร่วมกันในการทำงานนะครับอันนี้คือหลักหัวใจของพชอ ถ้าจะโดยสรุปก็คือพชอก็คือการรวมพลังชุมชนของตนเองนะครับแก้ปัญหาเพื่อชุมชนของตนเองแล้วก็เพื่อประเทศชาติของเราเองนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของพชอ
อ่านว่าผู้เป็น